สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้เครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบกิโลหรือว่า สิบสองกิโลนะครับ ถ้าหน้าตาลักษณะนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาเวลาปั่นแห้งแล้ว ถังมันชนนะครับ ถังมันชนขอบนะครับ แบบนี้ครับ สาเหตุมันเกิดจากนะครับ เราตั้งเครื่องไม่ตรงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะตั้งไว้ในบริเวณห้องน้ำนะครับ ในพื้นที่ที่ลาดเอียงนะครับ หรือไม่ก็ข้างบ้านนะครับ เครื่องรุ่นนี้จะเป็นปัญหามากนะครับ เวลาที่เราจะตั้งไว้ในพื้นที่ลาดเอียงนะครับ เราต้องปรับตัวนี้นะครับ มันมีที่ปรับนะครับ ปรับเครื่องให้มันตรง เพราะเวลามันปั่นแห้งนะครับ ถังซักนะครับ จะชนโครงเครื่องซักผ้านะครับ แล้วเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับ จะทำให้โช้คคู่หน้าหรือว่าเหล็กหิ้วถังนะครับ มันเสียนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องซักผ้ามาใหม่ๆนะครับ เราควรจัดตั้งเสมอกันนะครับ อย่าปล่อยให้เครื่องมันเอียงนะครับ เพราะว่าจะทำให้โช้คหรือว่าเหล็กหิ้วหูถังข้างหน้าเนี่ยครับ มันเสียครับ แล้วมันก็จะเป็นอาการก็คือปั่นแห้งไม่จบนะครับ จะเติมน้ำย้อนไปย้อนมานะครับนะครับ ถ้าหน้าตาแบบนี้จำไว้เลยนะครับ แล้วก็หนักๆสุดก็คือ ถ้าเติมน้ำย้อนกลับไปกลับมา มันก็จะทำให้วาล์วน้ำนี่ขาดนะครับ เพราะว่าวาล์วน้ำตัวนี้จะทำงานหนักนะครับ ก็จะนำไปสู่อาการของน้ำไม่ไหลเข้านะครับ วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันทำงานหนักนะครับ เติมน้ำย้อนไปย้อนมา ขดลวดของโซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะครับ วาล์วน้ำตัวนี้ก็จะขาดนะครับ ฉะนั้นเราต้องตั้งเครื่องให้ตรงนะครับ สำหรับยี่ห้อนี้เลยนะครับ สำหรับยี่ห้อซัมซุงเลย อาการแบบนี้นะครับ แล้วก็ในลักษณะ บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเราซื้อมาใหม่ๆทำไมไม่ทำไมมันไม่เกิดนะครับ ตอนนั้นก็คืออุปกรณ์มันยังโอเคอยู่ครับ แต่ใช้ไปนานๆนะครับ มันหนักอยู่ข้างเดียวนะครับ ก็คือข้างหน้าเนี่ยครับ มันก็จะทำให้โช้คหรือว่าหูหิ้วถังนะครับ เสียนะครับ เราควรจะตั้งให้ตรงตั้งแต่เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ เครื่องซักผ้า มันถึงจะไม่เป็นปัญหาในระยะยาวนะครับ เพราะว่าผมก็เจอมาหลายเครื่องแล้วครับ ก็คือตั้งไว้ในพื้นที่ลาดเอียง เขาก็บอกผมว่าลูกค้าก็บอกว่าซื้อมาใหม่ๆทำไมมันไม่เป็นนะครับ ก็คือมันยังไม่เสียมันยังไม่ได้รับผลกระทบนะครับ มันจะได้รับผลกระทบก็ต่อเมื่อในระยะยาวนะครับ เราควรจะตั้งให้ตรงตั้งแต่เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ เครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ หน้าตาแบบนี้ครับ ไม่ว่าสีไหนนะครับ ถ้าถังซักชนขอบถังแล้วก็คือ อาการนี้หมดครับ คือตั้งเครื่องไม่ตรงนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ